ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่ย่างเข้ามาสามวันแล้วค่ะ ความเฒ่าความแก่ความชราก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ของคุณแม่ค่ะ ค่ะ สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ห่างหายกลางไปกับปีเก่าสิ่งไหนดีๆเข้ามา คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะคุณวันนี้คุณแม่จะไลฟ์สร้อยค่ะสร้อยทองเคนะคะ ค่ะคุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ เป็นทองเคทอง สิบแปด เค นะคะ ลายนี้เข้าใหม่นะคะ เมื่อวานคุณแม่ลงไปซื้อของค่ะ ไปหาเท่าแก่เท่าแก่บอกว่าแม่รักไม่ได้เจอกันหลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่โควิด หรือก่อนโควิด คุณแม่มีแต่สั่งเอาทางอันนี้ค่ะ สั่งเอาทาง สั่งไลน์นี่แหละค่ะ โทรสั่งแล้วก็โอนเงินเข้าเขาส่งของมาให้ค่ะ วันเมื่อวานนี้ลงไปหาท่านดีใจมากเลยค่ะ เห็นแม่ลักค่ะ ค่ะแม่ลักขายอยู่เหมือนเดิมค่ะ ทอง สิบแปด เค นี่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายเข้าใหม่นะคะ ลายเมื่อวานนี้ค่ะ คุณแม่ใส่เป็นลายเม็ดแตงค่ะระยิบระยับ นี่ก็สวยระยิบระยับมากเลยค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ สวมหัวได้ค่ะเขาเรียกว่าป้องค่ะ ค่ะลายป้องนะคะ ซูมให้ดูใกล้นะคะ ป้องอ้อยค่ะ ลายป้องอ้อยขั้นตุ่มเม็ดมะยมนะคะ เม็ดใหญ่นะคะ ลายแข็งแรงมากค่ะ ค่ะ สวยออร่ามากค่ะ ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ถูกน้ำค่ะ ใส่อาบน้ำได้เลยค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่คันไม่แพ้นะคะ ค่ะ ถ้าของไม่ดีคุณแม่จะไม่รักษาไว้นานถึง สิบห้า ปีค่ะ แต่ก่อนคุณแม่ขายคุณแม่มีแต่แจกเบอร์โทรค่ะ คนไหนซื้อไปแจกเบอร์โทรเขาจะโทรเข้ามาหาเลยค่ะ ของดีเรากล้าแจกเบอร์โทรเรากล้าการันตีกับลูกค้าได้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะเขาเรียกว่า ป้องอ้อยขั้นตุ่มเม็ดใหญ่นะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ของกำลังเข้ามาเมื่อวานนะคะ ค่ะลายนี้ค่ะ สวยงามมากออร่ามากค่ะ ค่ะ ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วราคา สี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ ค่ะ คุณแม่บอกราคาไปเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็ลายเข้าใหม่ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ นี่ก็ ค่ะแบรนด์ขั้นตุ่มค่ะ ค่ะสวยค่ะ เป็นลายเก่าลายโบราณของเรานะคะ แบรนด์ขั้นตุ่มเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะนี่ค่ะแบรนด์ค่ะ เป็นสร้อยแบรนด์นะคะ เลดแบรนด์ค่ะ แบรนด์ขั้นตุ่มค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นออร่ามากค่ะ ค่ะระยิบระยับมากค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ สี่ร้อย บาทนะคะ สวมหัวได้ค่ะ ค่ะ สวมหัวได้ค่ะ ค่ะ สวมหัวได้นะคะ พวกนี้นะคะ แบรนด์ขั้นตุ่มค่ะ สวยออร่าค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ เป็นลายเข้าใหม่นะคะ ค่ะ ราคา สี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะความยาวค่ะ ความยาวนี้จะสี่ร้อยบาทนะคะ ความยาวอยู่ ความยาวยี่สิบสี่นิ้วค่ะ อันนี้ค่ะสวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะ นางเอกที่เม็ดแตงที่คุณแม่ใส่นี่เลยค่ะ ดูค่ะ ความเงานะคะ ค่ะ ทองคำจะไม่ขึ้นเงาแบบนี้ค่ะ นี่ขึ้นเงามากเลยค่ะระยิบระยับนะคะ ค่ะนี่ค่ะนางเอกค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ลายเม็ดแตงที่คุณแม่ใส่นะคะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันใส่อาบน้ำได้เลยค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากช่วงค่ะ ปีใหม่ก็ได้ค่ะ ค่ะเรามีน้ำใจให้กันและกันค่ะ ไอ้น้ำใจเล็กๆน้อยๆก็เป็นสุดแสนที่ประเสริฐค่ะ เพราะว่า ค่ะมันคือน้ำใจค่ะ น้ำใจให้กันซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะนี่ลายค่ะ ลายเม็ดแตงที่คุณแม่ใส่นะคะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็บ่น้อยหนาตั้มตาเผยไผ่เด้อค่ะ ใส่ออกบุญออกงานเนี่ยค่ะ มีแต่คุณว่าข่าวทักเขาว่าคุณแม่ทองสวยมากเลยค่ะ เป็นทอง สิบแปด เค ค่ะ ค่ะนี่ก็เม็ดมะยมค่ะ คุณแม่มีหลายลายนะคะ ค่ะ คุณแม่จะบรรยายนานไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคลิปยาวค่ะ อันนี้เม็ดมะยมนะคะ เม็ดมะยมล้วนค่ะ นิยมชมชอบค่ะ ท่านไหนที่จะเอาไปค้าไปขายค่ะ ใส่ค้าใส่ขายนะคะ ขายของดีมากเฮงๆปังๆค่ะ เม็ดมะยมค่ะ ลูกค้านิยมชมชอบนะคะ เอาไปใส่ค่ะ ไม่มีผ้าห้อยก็ใส่แบบไม่รักก็ได้ค่ะ เม็ดแตงเขาก็ใส่เม็ดมะยมด้วยค่ะ เม็ดมะยมมีความหมายนะคะ นิยมชมชอบค่ะ ใครเห็นใครรักใครชอบค่ะ ค้าขายดีนะคะ ค่ะ นี่ก็ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วราคา สี่ร้อย บาท สวมหัวได้ ไม่แพ้ไม่ลอกไม่ดำไม่คันค่ะ ใส่อาบน้ำได้เลยค่ะ ค่ะ คุณแม่มีหลายลายนะคะ อันนี้ค่ะแบนค่ะ แบนขั้นตุ่มนะคะ นี่ค่ะ แบนขั้นตุ่มระยิบระยับสวยงามมากเลยค่ะ ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ยี่สิบสี่ นิ้วสวมหัวได้ก็มี สิบแปด นิ้วก็มีค่ะ เพราะว่าคุณแม่นี้จะเอามาแบบทั้งสั้นทั้งยาวค่ะ เพราะว่าบางท่านไม่ชอบยาวค่ะ ชอบสั้นค่ะ สิบแปด นิ้วก็นางเอกนะคะ สวยค่ะ แบนแบนขั้นตุ่มเม็ดมะยมนะคะ ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ค่ะ ใส่อาบน้ำได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวลอกกลัวดำกลัวคันนะคะ ท่านชอบแบบพลิ้วๆนิ่มๆค่ะ ค่ะนี่ค่ะ สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ แบนขั้นตุ่มค่ะ ระยิบระยับมากเลยค่ะ ทอง สิบแปด เค นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่เส้นละ สี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะต่อเลยค่ะ คุณแม่ไปเอาของเมื่อวานได้มาหลายลายนะคะ เพราะว่าลายที่คุณแม่เคยขายก็ไปถามหากับเท่าแก่ ค่ะ ท่านจะจ้างลูกน้องคนไทยเรานี่แหละค่ะ แต่ท่านเก่งมากค่ะ เก่งภาษาไทยค่ะ มาอยู่ไทยนานค่ะ ค่ะ ตั้งแต่คบกันกับคุณแม่รักนั่นแหละ ท่านมาอยู่สิบห้าปี เจอกันมาสิบห้าปีค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นทองสิบไอเป็นลายขาตั๊กแตนนะคะ สวยงามมากค่ะออร่ามากเลยค่ะความยาวยี่สิบสี่นิ้วนะคะ ค่ะแข็งแรงค่ะถ้าผู้ชายใส่ก็ชอบใส่ลายแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะเป็นลายขาตั๊กแตนนะคะเขาเรียกนะคะ ค่ะระยิบระยับมากเลยค่ะสวยค่ะออร่ามากเลยค่ะโดดเด่นดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะไม่ต้องกลัวดำกลัวลอกกลัวคันค่ะไม่แพ้ไม่ดำไม่ลอกไม่คันค่ะใส่อาบน้ำได้เลยค่ะคุณแม่ไม่เคยถอดและคุณแม่ไม่เคยเปลี่ยนใส่นานแล้วค่ะ ค่ะนี่ลายขาตั๊กแตนนะคะ ค่ะความยาวอยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วสวมหัวได้ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะลายค่ะแต่ละลายนะคะคุณแม่ก็ต้องอันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะลายโซ่คอดกริดขั้นตุ่มนะคะมียาวยี่สิบสี่นิ้วนะคะยาวสิบแปดนิ้วก็มีค่ะ อันนี้ลายลายดอกหมากนะคะสร้อยดอกหมากค่ะเขาเรียกว่าดอกหมากค่ะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกเส้นค่ะ ค่ะนี่ลายดอกหมากนะคะค่ะท่านชอบลายไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งนะคะ ค่ะความยาวยี่สิบสี่นิ้วค่ะสวมหัวได้นะคะ ค่ะนี่ลายดอกหมากนะคะ อันนี้ลายโซ่คอดกริดขั้นตุ่มค่ะท่านชอบลายไหนก็โทรบอกนะคะ ค่ะราคาความยาวยี่สิบสี่นิ้วสวมหัวได้ราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ลูกค้าไปต่อยอดได้ค่ะลูกค้า เขาซื้อมาจากประเทศอิตาลีค่ะเส้นสั้นเขาซื้อมาเส้นละ หกพัน บาท คุณแม่ถามว่าขายได้ไหมจำนองได้ไหมไม่ได้ซื้อมาเส้นละ หกพัน บาท มันแตกต่างกันคุณแม่ขายมากเลยค่ะเขาซื้อมาเขาไปทำงานอิตาลีลูกหลานนี่แหละ ค่ะเขามาให้คุณยายดูค่ะ อันนี้ค่ะลายดอกหมากนะคะความยาวยี่สิบสี่นิ้วนะคะโทรทักโทรแจ้งนะคะ ค่ะท่านชอบลายไหนโทรทักโทรแจ้งค่ะ ต่อเลยค่ะต่อต่อเลยค่ะต่อตัวตัวเส้นใหญ่เลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะก็ต่อมากระดูกงูนะคะกระดูกงูกลมติ๊กเลยค่ะกระดูกงูนี่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ค่ะความยาวยี่สิบสี่นิ้วนะคะกระดูกงูนะคะกลมติ๊กเลยค่ะสำหรับพวกที่ ชอบเอาไปห้อยพระนะคะพวกผู้ชายค่ะ ค่ะความยาวยี่สิบสี่นิ้วนะคะราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะลูกค้าฟังราคาคุณแม่บรรยายนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทแต่กระดูกงูนะคะค่ะเพราะว่ากระดูกงูนี่ค่ะกลมแน่นค่ะ ค่ะกลมแน่นค่ะผู้ชายแต่ใส่ห้อยพระแข็งแรงมากเลยค่ะค่ะราคาอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะกระดูกงูนะคะเป็นสร้อยกลมค่ะสร้อยไม่โปร่งนะคะ ค่ะสร้อยสร้อยเนื้อแน่นค่ะ ค่ะสวยออร่ามากค่ะเลิศหรูดูเด่นมากเลยค่ะ ค่ะเส้นละสี่ร้อยห้าสิบนะคะกระดูกงูนะคะฟังคุณแม่บรรยายนะคะ ค่ะสี่ร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้ค่ะผ่าหวายนะคะผ่าหวายจะมีหนักสองบาทและสามบาทนะคะ ค่ะผ่าหวายมีหนักสองบาทและสามบาทค่ะฝั่งนี้อยู่หนักที่สองบาทนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะหนักสองบาทนะคะ ความยาวยี่สิบสี่นิ้วสวมหัวได้ค่ะท่านที่จะไปห้อยพระนะคะ ค่ะชอบเส้นใหญ่นะคะหกร้อยบาทนะคะ อันนี้อยู่ที่สามบาทค่ะสามบาทจะหกร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะฟังคุณแม่บรรยายนะคะ มันนี้ค่ะนี่สองบาทนี่สามบาทค่ะมันจะสามบาทอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ สองบาทอยู่ที่หกร้อยถ้วนนะคะห่างกันอยู่ห้าสิบบาทค่ะเขาเอาน้ำหนักนะคะ ค่ะลายผ่าหวายค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะเป็นทอง สิบแปด เค ค่ะใส่ไม่ลอกไม่ดำไม่คันไม่แพ้ใส่อาบน้ำได้เลยค่ะ แม่ค่ะไอไอแม่ลากไล่มาหลายหลายหลายครั้งแล้วค่ะจะ ค่ะเอาขึ้นคลิปหลายครั้งแล้วค่ะลูกค้าโทรมาบอกเลยค่ะได้รับของมีแต่บอกว่าสวยมากค่ะคุณแม่ ค่ะมีแต่บอกว่าสวยถูกใจแล้วก็สั่งแล้วสั่งอีกค่ะแล้วก็ ค่ะประทับใจทุกท่านค่ะของไปถึงประทับใจนะคะ นี่ก็ลายป้องค่ะป้องโซ่ขั้นป้องอ้อยค่ะโซ่ขั้นป้องนะคะ อันนี้อยู่ที่สองบาทค่ะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะโซ่ขั้นป้องค่ะหกร้อยห้าสิบนะคะโซ่ขั้นป้องนี้ค่ะ ค่ะหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะอยู่ที่หนักสองบาทนะคะ ค่ะโซ่ขั้นป้องนี้ค่ะจะแพงกว่ากว่าค่ะจะแพงกว่าที่ ที่ผ่าหวายค่ะอันนี้สองบาทค่ะเพราะว่า มันจะเขาจะทำลายยากค่ะตัดลายค่ะเป็นสร้อยตัดลายนะคะ ค่ะราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะคะโซ่ค่ะ โซ่ขั้นป้องค่ะโซ่ขั้นป้องอ้อยค่ะ ค่ะนี่ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากนะคะสองบาทนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สองบาทค่ะพวกนี้ค่ะราคาคุณแม่จะเรียกเป็นบาทค่ะไม่ได้เรียกเป็นมิลนะคะ ค่ะโซ่ค่ะโซ่ขั้นป้องค่ะป้องอ้อยค่ะป้องอ้อยโซ่โซ่ขั้นป้องอ้อยนะคะ ค่ะสี่ไอหกร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้ค่ะก็เลทค่ะเป็นลายเลทแบนนะคะนี่ก็ความยาวยี่สิบหกนิ้วค่ะอันนี้ก็อยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะคุณแม่มีหลายลายนะคะพวกสร้อยค่ะอันนี้ค่ะ ลูกค้าถามอยากได้แบบแบนก็คุณแม่มีนะคะเลทแบนค่ะเลทแบนค่ะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทความยาวยี่สิบหกนิ้วนะคะอ่ะตัวนี้ความยาวยี่สิบหกนิ้วค่ะ อ่ะคุณแม่จะเร็วหน่อยนะคะเพราะว่ามันมีค่ะอันนี้ค่ะ สามบาทค่ะเป็นลายห่วงคู่ค่ะสามบาทห่วงคู่นะคะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านให้จะเอาไปห้อยพระแข็งแรงก็รับเส้นใหญ่นะคะ ค่ะหกร้อยห้าสิบค่ะลูกค้าไปต่อยอดได้นะคะ ไม่ดำไม่แพ้ไม่คันไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะใส่อาบน้ำได้เลยค่ะ ค่ะคุณแม่การันตีได้ค่ะทอง สิบแปด เค สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะท่านไหนจะเอาไปต่อยอดปรึกษากับคุณแม่ได้นะคะ ค่ะนี่ค่ะคุณแม่ได้ค่ะของเข้าใหม่ค่ะเป็นนางเอกนะคะของเข้าใหม่ค่ะ อันนี้ค่ะคุณแม่เคยขายค่ะแต่วันเมื่อวานคุณแม่ลงไปค่ะเท่าแก่จัดให้เลยค่ะแม่รัก อันนี้ค่ะทองลงยานะคะความยาวยี่สิบนิ้วค่ะลงยาค่ะ ลงยาจะแพงนะคะ ก็ไม่แพงค่ะอยู่ที่เส้นละแปดร้อยบาทนะคะลงยานะคะ ค่ะมันมีชุดของเขาค่ะ ค่ะท่านไหนจะใส่เป็นชุดนะคะ ค่ะมีสร้อยข้อมือด้วยค่ะ ค่ะความยาวยี่สิบสี่ยี่ยี่สิบนิ้วนะคะลงยานะคะ ค่ะเพราะว่าสั่งเท่าแก่ไว้ให้เท่าแก่บอกว่าให้สั่งมาให้ด้วยค่ะเพราะว่าลงยานี่ค่ะ ค่ะบางท่านจะเอาไปใส่เป็นชุดนะคะ ค่ะนี่ชุดลงยาค่ะ ค่ะราคาเส้นละแปดร้อยบาทนะคะแต่ตอนนี้อยู่ที่ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะตัวสั้นนี้ค่ะ ค่ะถ้าเอาเยอะคุณแม่ก็คุยกันได้ค่ะ ค่ะสร้อยข้อมือลงยาค่ะ ค่ะสร้อยข้อมือลงยานะคะชุดลงยานะคะ ค่ะสร้อยคอก็มีค่ะเป็นสร้อยคอค่ะ ค่ะชุดลงยานี่ค่ะสวยค่ะสั่งมาได้แล้วค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะค่ะเราใส่ออกงานนะคะสวยมากเลยค่ะออร่ามากเลยค่ะชุดลงยาค่ะเป็นทองเคนี่แหละค่ะทองเคค่ะ ค่ะเส้นละแปดร้อยบาทนะคะลงยานะคะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ไอ้สร้อยข้อมือมีมีมี มีแบบตุ่มเล็กค่ะตุ่มเล็กนี่สามร้อยบาทค่ะ ค่ะพวกลงยาค่ะอ่านี่ก็ลงยานะคะรูปหัวใจนะคะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะแข็งแรงทนนานทานมากค่ะสวยทนสวยนานค่ะรูปหัวใจสวยนะคะ ค่ะลงยาค่ะสั่งได้นะคะคุณแม่มีของนะคะ ค่ะเลสค่ะท่านจะใส่เป็นคู่กันค่ะเป็นเลสแขนนะคะอันนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะเลสแขนนะคะเป็น ทอง สิบแปด เค ค่ะแบบเรียบๆค่ะ ค่ะนี่ค่ะเส้นละสามร้อยบาทนะคะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่ค่ะ ค่ะทองชุบคุณแม่ก็มีนะคะแต่คุณแม่ไม่ได้เอามาโชว์ค่ะแต่คุณแม่จะ เพราะว่าคุณแม่จะโปรค่ะจะโปรแต่ขอไอจะจะไลฟ์แต่ตัวไหนที่ ค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะอันนี้ค่ะสามร้อยบาทนะคะเลสแขนนะคะ ค่ะมีของคุณแม่มีของค่ะ ค่ะโชว์พวกเลสก่อนค่ะ ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นสร้อยข้อมือค่ะสร้อยข้อมือไอ้นี้ดอกหมากนะคะ อ่านี้ลายนี้ค่ะเป็นแบนค่ะเพิ่งคุณแม่เพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะ ค่ะเป็นสร้อยข้อมือแบนค่ะมันมีชุดสร้อยอยู่ค่ะ ค่ะสร้อยข้อมือแบนนะคะ ค่ะราคาเส้นละ สองร้อยบาทนะคะพวกสร้อยข้อมือนะคะ ค่ะสองร้อยบาทค่ะไม่ลอกไม่ดำนะคะ ค่ะมีลายเม็ดแตงด้วยค่ะค่ะ ค่ะคุณแม่ให้เท่าแก่สั่งมาให้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายเม็ดแตงค่ะสร้อยข้อมือนะคะ ค่ะสองร้อยบาทค่ะ อ่าค่ะ คุณแม่ต่อเลยค่ะ ค่ะ คุณแม่จะบรรยาย เร็วๆหน่อยนะคะ อันนี้ค่ะ มันจะเป็นเม็ดแตงค่ะ ไอเม็ดแตงสิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะ ราคาสองร้อยบาทค่ะ เม็ดแตงสิบแปดนิ้วค่ะ สองร้อยบาทนะคะ มีสั้นมียาวค่ะ ค่ะ พวกสิบแปดนิ้วค่ะ นี่ลายไข่ปลานะคะ ค่ะ ลายไข่ปลาค่ะ สวยมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ลายไข่ปลาค่ะ สิบแปดนิ้วค่ะ ค่ะ พวกสิบแปดนิ้วจะอยู่ที่สองร้อยบาทเนี่ยค่ะ ค่ะ ตั๊กแตนค่ะ ค่ะ ตั๊กแตนสิบแปดนิ้วก็มียาวก็มีนะคะ ความยาวค่ะ มียาวสั้นค่ะ คุณแม่ต้องสั่งยาวสั้นมา บางคนไม่ชอบสั้น ไม่ชอบยาวค่ะ สองร้อยบาทนะคะ พวกสั้นนะคะ สิบแปดนิ้วค่ะ อันนี้ค่ะ นางเอกสวยงามมากเลยค่ะ พริบระยิบระยับเลยค่ะ ค่ะ แบนขั้นตุ่มค่ะ สิบแปดนิ้วนะคะ อันนี้โซ่ข้อติดขั้นตุ่มค่ะ สิบแปดนิ้วค่ะ อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เลทแบนขั้นตุ่มค่ะ แบนขั้นตุ่มนะคะ สวยงามมากค่ะ มันจะมีสั้นมียาวนะคะ ค่ะ ราคา สิบแปดนิ้ว สองร้อยบาทนะคะ ค่ะ เราไปต่อยอดได้ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติพี่น้องช่วงปีใหม่ก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะ เป็น เป็นปีใหม่เข้ามาแล้วค่ะ ให้ของขวัญซึ่งกันและกันก็ ค่ะ สุดแสนประเสริฐค่ะ น้ำใจอันเล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นทองเคก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ อยู่ที่ราคา สองร้อยบาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ ไม่รู้ว่าไลฟ์ครบหรือเปล่า ไลฟ์ของคุณแม่นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณแม่มี มีต่างหูนะคะ มีต่างหูด้วยค่ะ เอากำไลค่ะ กำไล อ่า ไม่รักกำไลด้วยค่ะ กำไลสิบแปด ไอ สิบแปดเคนะคะ ค่ะ ไซส์ห้าเจ็ดค่ะ ค่ะ อันนี้ไซส์หกสิบค่ะ ไซส์ห้าเจ็ด มีไซส์ห้าเจ็ด ไซส์หกสิบนะคะ ค่ะ เป็นหน้าพลอยค่ะ หน้าพลอยสวยนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยบาทวงหนึ่งนะคะ ถ้าเอาเป็นคู่คุณแม่ลดให้คู่ละห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ นี่ค่ะ กำไลหน้าพลอยค่ะ สวยค่ะ ท่านที่ค้าขายค่ะ ใส่กำไลนะคะ จะขายของดีนะคะ กันเงินค่ะ ค่ะ มีแต่กำไลนะคะ คุณแม่ขายกำไลค่ะ ค่ะ หน้าพลอยนี่ค่ะ หน้าพลอยตัวนี้ค่ะ ราคาคู่หนึ่งห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ถ้าอันเดียวอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ กำไลนะคะ อันนี้ค่ะ มี มีไซส์ห้าเจ็ด ไซส์หกสิบนะคะ อันนี้หน้าพลอยค่ะ หน้าแหวนพลอยนะคะ ค่ะ กำไลหน้าแหวนพลอยคู่นี้ห้าร้อยบาทนะคะ สั้นใส่กำไลค่ะ ค้าขายดีนะคะ ค่ะ ค้าขายดีค่ะ นี่ค่ะ กำไลค่ะ เป็นพลอยค่ะ คุณแม่จะโชว์พวกพลอยก่อนค่ะ หน้าเรียบนะคะ พลอยหน้าเรียบค่ะ ค่ะ คู่ละห้าร้อยบาทนะคะ เป็นทองเคค่ะ ค่ะ เวลาใส่นะคะ กดที่รอยต่อเรียบนะคะ กดลงข้างล่างแบบนี้ค่ะ ค่ะ รอยต่อมีน็อตยึดอย่าไปกดนะคะ เพราะว่าเขายึดไว้ค่ะ ค่ะ แล้วก็กดลง อันนี้โป้งเรากดค่ะ ค่ะ บีบเข้าป๊อกดังป๊อกเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะวงหนึ่งสามร้อยบาท ถ้าเอาคู่หนึ่งคุณแม่ลดให้คู่ละห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะค้าขายดีค่ะ ค่ะใส่ค้าใส่ขายนะคะ พวกค่ะค้าขายค่ะ ใส่กำไลค่ะ คุณแม่ก็ใส่ตลอดนั่นแหละ ค่ะนี่ก็เป็นหัวพลอยหัวรูปหัวใจนะคะ ค่ะพลอยรูปหัวใจค่ะ ราคาก็ ค่ะวงหนึ่งก็สามร้อยบาท ถ้าเอาเป็นคู่คู่ละห้าร้อยบาทนะคะกำไลหัวหน้า หน้ารูปหัวใจหน้าใบโพค่ะ ค่ะหน้าพลอยค่ะ หน้าพลอยรูปใบโพนะคะ รูปหัวใจนะคะ ถ้าทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะโทรทักโทรแจ้งค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะนี่ก็กำไลหน้าพลอยค่ะ อันนี้ก็กำนี่ค่ะ นี่ก็ อันนี้ก็อยู่ที่สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้นพเก้าค่ะ ค่ะนพเก้าก็มีค่ะ ค่ะนี่ก็สามร้อยบาทค่ะลายนพเก้านะคะกำไลค่ะ ค่ะกำไลเกลี้ยงค่ะ คุณแม่จะต่อไปเลยนะคะ คุณแม่บรรยายเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าคลิปยาวค่ะ ค่ะอันนี้กำไลเกลี้ยงค่ะ อันหนึ่งสองร้อยบาทนะคะ ค่ะ อันหนึ่งสองร้อยบาทค่ะ แต่ว่ามองเห็นไอ้นี่ค่ะ มันจะเป็น มันนี่ค่ะ อ่ะ อันนี้เกลี้ยงแบบไม่ลายนี่ค่ะ มองเห็นลายแต่มันลายแบบ ลายไม่อันนี้นะคะ ไม่นูมนะคะ ลายเรียบนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นกำไลเกลี้ยงค่ะ นี่ก็คือเหมือนกันนะคะ ไซส์ห้าเจ็ดไซส์หกสิบนะคะ คนตัวอวบตัวอ้วนไซส์หกสิบค่ะ คนตัวขนาดแม่ลักก็ไซส์ห้าเจ็ดค่ะ ค่ะนี่ค่ะ มันจะ เกลี้ยงลายค่ะ เกลี้ยงลายก็ไม่นูมนะคะ มันไม่นูมนะคะทำลายให้มันสวยนะคะ เป็นกำไลเกลี้ยงเหมือนกันค่ะ ค่ะ อันละค่ะ วงกลมนี้สองร้อยบาทนะคะ อันหนึ่งสองร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นกำไลค้าขายดีค่ะ ใส่กำไลนะคะ ค่ะ ท่านอยากค่ะ กันเงินออกกันเงินไหลค่ะ ค้าขายดีใส่กำไลค่ะ ค่ะ ข้อเท้าเด็กก็มีค่ะ คู่นี้สามร้อยบาทนะคะ ข้อเท้าเด็กจะเอาไปเป็นของขวัญให้ลูกให้หลานค่ะ มีค่ะ คุณแม่มีทุกอย่างค่ะ ค่ะ คุณแม่จะโชว์ต่างหูนะคะ ค่ะ ต่างหูค่ะ ต่างหูก็คู่ละร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีหนึ่งและสองนะคะ ค่ะ ถ้าสองค่ะ จะแคบเข้าไปนิดหนึ่งค่ะ ค่ะ ถ้าผู้อ้วนผู้ใหญ่ก็ใส่หนึ่งนะคะ ต่างหูนะคะ ต่างหูเกลี้ยงค่ะ ค่ะ ต่างหูก็ทองเคนี่แหละค่ะ คุณแม่จะขายแต่ทองเคนะคะ นี่คุณแม่ใส่ไม่เคยถอดค่ะ ค่ะ ไม่ต้องกลัวได้ไม่ต้องกลัวคันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าหูบวมหูคันนะคะ ไม่มีแพ้ค่ะ คือพวกทองเคนี่จะไม่แพ้นะคะ ค่ะ คู่ละร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีคู่มีหนึ่งหนึ่งใหญ่ๆกว่านิดนึงสอง สองจะแคบเข้าไปนิดหนึ่งนะคะ ถ้าถ้าเข้าคุณแม่เข้ามาก็ว่าหนึ่งสองนะคะ ค่ะ ก็คุณแม่มีแหวนค่ะ ค่ะ ลูกค้าเคยถามหาแหวนนะคะ คุณแม่จะเอาแต่แหวนพวกแหวนทองเคมานะคะ ค่ะ ก็เรียกว่าแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะ ค่ะ แหวนซ่อนทรัพย์นะคะ ค่ะเป็นแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะแหวนหน้าพลอยนะคะอ่ะคุณแม่ก็มือเหี่ยวไม่โชว์ไม่เหมือนพวกสาวๆเขาค่ะ ค่ะแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะแหวนเก็บทรัพย์ค่ะเงินรัวเงินไหลเงินใส่แบบบ่อนี่ค่ะให้ใส่แหวนไว้ค่ะกันเงินไม่ออกไม่ไหลนะคะใส่กันเงินไว้ค่ะแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะเขาเรียกแหวนซ่อนทรัพย์นะคะ ค่ะมันจะมีนพเก้าข้างในค่ะแหวนซ่อนทรัพย์นะคะ แม่ซูมกล้องให้ดูค่ะเป็นเป็นนพเก้าค่ะ ข้างในเป็นเป็นเป็นนพเก้านะคะค่ะสีนพเก้าเก้าหน้าเก้าหลังค่ะ เขาเรียกว่าแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะนี่ค่ะหัวพลอยนิดหนึ่งค่ะพลอยเป็นพลอยฝังนะคะพลอยเม็ดเดียวนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ค่ะแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะราคาอยู่ที่วงละร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะแหวนเกลี้ยงค่ะ คุณแม่อยากขายแต่พวกแบบเกลี้ยงๆค่ะ ค่ะเพราะว่า อันนี้ค่ะไอ ค่ะของทองเคเนี่ยค่ะส่วนมากเขาจะทำแต่แบบเกลี้ยงๆมานะคะถ้าแหวนก็เป็นแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะนพเก้าด้านในนะคะก็เรียกว่าแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะท่านเก็บเงินไม่อยู่เงินรั่วเงินไหลออกแบบไม่รู้ต้นปลายค่ะแบบออกเกินกำหนดเกินที่ใช้ค่ะ เอาแหวนค่ะแหวนซ่อนทรัพย์ใส่กันไว้นะคะไม่ให้เงินออกเงินรั่วเงินไหลออกไปเยอะนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าแหวนซ่อนทรัพย์นพเก้าค่ะอันนี้ค่ะหัวพลอยนิดนึงค่ะเป็นพลอยฝังนะคะ ค่ะเป็นแหวนเกลี้ยงค่ะพลอยนิดนึงค่ะแต่พลอยไม่นมนะคะพลอยฝังค่ะใส่ให้มันเก๋ดูดีดูเด่นค่ะ ค่ะข้างในเป็นแหวนนพเก้านะคะ ค่ะมันจะมีเก้าราศีค่ะ ค่ะนพเก้าแหวนซ่อนทรัพย์นพเก้าค่ะวงละร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณแม่มีของนะคะ ค่ะไซส์ไหนบอกมาคุณแม่วัดให้ค่ะ ค่ะคุณแม่ค่ะมี ค่ะมีของดีๆมาฝากวันนี้มีหลายรายการมีหลายอย่างนะคะค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ